ไม่นานมานี้ต่ายสายธารอดีตนางเอกชื่อดังโพสต์ข้อความตัดพ้อต่อเนื่องผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวสื่อถึงความน้อยใจในความรัก ล่าสุดตั้ม พดุงหน่องพงแฟนหนุ่มโพสต์คลิปรวมโมเมนต์น่ารักๆพร้อมแคปชั่นระบุว่าตามนั้นครับ ในขณะที่สาวต่ายโพสต์เฟซบุ๊กเผยภาพคู่หวานฉ่ำพร้อมแคปชั่นระบุว่ารักไม่เป็นการเสียศักดิ์ศรี หากมอบให้คนรู้ค่ารักไม่มีน้ำตาหากว่ามั่นคงรักไม่ท้อแท้พ่ายแพ้หากไม่เป็นแค่ความหลงรักจะยืนยงหากมั่นคงและเข้าใจรักกันให้ภัยกันเพราะไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่าขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะทั้งนี้สาวต่ายบอก ขออภัยที่โพสต์อะไรลงไปด้วยความที่ขาดสติบางอย่างมันมีเหตุผลที่ไปที่มาถ้าเคลียร์ตั้งแต่แรกก็จะไม่มีปัญหา ต่ายเองเป็นคนชัดเจนแมนแมนบางเรื่องก็ไม่สามารถที่จะพูดได้จริงๆอยากให้มองสองมุม เอาเป็นว่าทุกเรื่องต่ายรับจบเองค่ะเพราะกว่าที่จะเปิดใจรับใครเข้ามามันไม่ง่ายเลยสำหรับชีวิตผู้หญิงตัวคนเดียวว่าค่าและการที่จะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคอนอหนึ่งอยากให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นตัวต่ายเองน้อมรับทุกคำติชมเตือนได้ค่ะไม่เคยทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วจริงๆเป็นคนที่โกรธใครยากมากหวังว่าจากนี้ไปคงมีแต่เรื่องราวดีๆขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ